เจ้าสิงดงถึกนอกครับมือนี่ มันจะพาถึกนอกยกซี่
ตายแล้วครับเมื่อนะ
ยังเจ้าเรื่องโดดเบิ้งหนาเพิ่นดูหันหนามาให้เบิ้งเบิ้งเนี่ย
โอ้ยร้านเมียที่เห็น
เอาเห็นกันที่เป็นยางมือนี่เจ้าสิงดง
เมียที่ว่าเวทอยากมาก็จะว่าอีกเด้อ
เจ้าสิงดงถึกนอกครับมือนี่ หมดสภาพครับ แบกกล้วยสามรถครับ วันที่สามเจ้าสิงดงขึ้นเลี้ยงทั้งสามคัน เพิ่น
เรื่องเมียเอ้ยบุ้งขวาเนี่ยเฮียฟาดเฮียเต็กเฮียเต็นดมยาเที่ย
ถึกนอก ครับเจ้าสิงดงถึกนอกครับ
โอ้ยบ่มีลมแล้วมันเอาเหรอ
ได้ยาเขียวซอยชีวิตไปครับ
มันเอามันเอาพี่น้องเอ้ยมันน่ะบ่มีลม
โอ้ถือถือมีดอะไรก่อน ถือมีดมาแล้วนะครับ เจ้าสิงดงถึกนอกมื่อนี่ เมิด เบิ่งสภาพเอาครับแต่ละคน
โอ้ยตายแล้วพี่น้องเอ้ย
เมิดแล้วพี่น้องเบิดครับ
เอาดูนะ
สามขั้นครับ
มันดมเนี่ย
สภาพเจ้าสิงดงนี่หนักก็มู ส้มโจยเป็นยังไงส้มโจย ไหวปะครับ
אה,
มามา
אח, אח, אתה. תן כסף אתה. עשרים. שים פה.
โลโลโลอันนี้เป็น
בון.
มา
ולהגיד תן אתה.
โอ้ ที่นิดแล้ว
לא גנב.
หายแล้วหายแล้ว อัตตา จะกิด ใครไม่ชิม
לא, תייסיר, תציר תייסיר.
อืม
אח אתה, אח אתה, כן.
อ่าอ่าอ่าเย็นเย็น เย็น
לא, עשרים, עשרים, זהו! הנה, הנה, אני, אוטו.
หมดสภาพครับนี่แหละผู้คักขโม
ครับพี่น้องเอ้ยวันนี้สามคันเกลือกล้วยใหญ่ครับ
ผู้คักขโมครับ หมดคักหมดแน่
เมียก็ที่เห็นเนี่ย
เป็นได้ทิ้งน้องๆสิไปต่อให้พอซ้ำนี้
ไปงานรถก่อนพี่น้องเอ้ย
หมดคักหมดแน่ครับ หมดคักหมดแน่
โอ้เมื่อยครับพี่น้องเอ้ยกล้วยมันใหญ่ครับ
สภาพ
ร้อน
เปียกหมดเลย
นี่แหละครับสภาพรถที่แบกปั่นสิบล้อนะครับ
พี่น้องบ้านทิ้งนะครับพี่น้องเอ้ย
หกล้อกับสามสิบล้อแล้วครับแบกเนี่ย เบิ้งเอารถนี่ หกล้อสามสิบล้อแล้ว แบกกล้วย ไปกินข้าวครับกินข้าวเที่ยง ไปเวลากินข้าว
كويس תסתכל. كويس תסתכל, אם יש.
นะครับ สิบล้อคักๆแหละครับว่าเป็นหกล้อดอกสภาพรถอ่ะ ไปกินข้าวครับพ่อใหญ่ ไหวปะครับ
พักข้าวครับ
สิไปต่อหรือสิพ่อซ้ำนี่ครับ
สินอนตรงนี้ละ
สินอนอยู่นี่วะนะ เหมือนแห้งคักบ่ครับมูนี่
แห้งแล้วบนแห้งแล้วพอไหวแล้ว
อ๋อ
โอ้ อ่อนอีเลย
น้องชายบ่มาเหมือนแห้งเลยเนาะ
งานอยู่อะ
มันมีตัวซอยมื้อนี่
มีตัวซอย
มันมีตัวซอย มันบ่มีตัวซอยมันก็เลยเหมือนแห้งมันว่า หมดสภาพครับ สองรถคักๆครับแบกกล้วย สามครับมันเป็นสอง สาม เป็นละขั้นสาม นี่ก็ สิพากันย่างไปกินข้าวแล้วบัดนี้ ตอนนี้ก็ ตอนไหนนี่สี่โมงสิบนาที แต่เวลากินข้าวเต็มรถพอดีครับ เต็มรถพอดีแล้ว ก็จะได้ไปหากินข้าวกินน้ำ เมื่อยครับเมื่อนี้ยอมรับว่าเมื่อยอยู่ เมื่อยคู่คน เมื่อยคู่คนครับ เรื่องสภาพรถ แต่ละคนแต่ละคน มึงพอมาคิดฮอดแห่งนาเหลืองอาเซอร์แล้วเนี่ย พอมาคิดฮอด
ถือว่าหนักอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 
เย็นเย็นๆครับ อ้าว
สู้ๆพี่น้องเอ้ย
เคยพี่ไม้มันมาสู่สู่มันมา
พักกันละพ่อข้าละ
หมดแล้ว
โอ้ อันนี้แค่เริ่มต้นพี่น้องเอ้ยได้อีกเยอะ
ปล่อยเรือร้ายครับผมนะกัดกับบ่หมดดอก ก็จะได้กินข้าวกินน้ำเมื่อเนี่ย ในเวลาแล้ว แบกตั้งแต่เช้าจนสวยปั๊บ
นี่เพิ่งเริ่มต้นฤดูกาลนะ
เออ เริ่มต้นนี่นี่
<laughs> ต่อไปกล้วยนักก็นี่ขึ้นไปอีกนี่นี่ก็ได้เต็มมาไหนไว้สันเจ้า
เออ เต็มกันไปอีก
อันนี้แค่รอบคัดเลือกครับอันนี้ช่วงนี้แบกกล้วยถ้า
รอบคันเรียก
เออ
ถ้าแม่นแข่งกีฬากันรอบคัดเลือกครับ
รอบคันเรียก อ่าแม่รอบค่อยสาย
เออ
ช่วงช่วงนี้รอบคัดเลือกนะครับบ่แม่นรอบ นั่นเนี่ยแบกกล้วย
โอ้เปียกเว้ย
ยังบ่เต็มที่ครับ
แค่เริ่มต้นฤดูกาล
อันนี้เปิดฤดูกาลครับเปิดดิวิชั่นหนึ่ง ของการแบกกล้วย
ครับ
รู้สึกว่าที่ตกรอบไปหลายทีมแล้วครับ
ทีมไหนว่าเจ๋งๆเดี๋ยว <laughs> นี่เป็นเลดเป็นเลด
ครับ นี่แหละ โอ้
ครับยานพาหนะรถไถเรา จัดไป
ไปครับเมื่อนี้
คลิปนี้
ที่ได้เวลากินข้าวแล้ว
โมงสี่โมงกว่าสี่โมง
สี่โมงสิบแล้วครับสี่โมงสิบนาที คนละครับสิบเอ็ดโมงคนละบัดนี้สิลงงาน
ถึงแล้ว
พักชั่วโมงหนึ่งเลยมื้อนี้ พักชั่วโมงหนึ่ง ป้านนี่ก็ตัดไปเกือบหมดแล้วครับนี่เหลือแต่กล้วยไม้แล้วป้านนี่ ตัดไปเกือบหมดแล้ว ทางนี้เหลือหลายครับนี่
ปลาไหมปลาไหม
ทางนี้ก็เหลือหลายอยู่ นี่แหละครับหมดแล้วบอนนั่งกินข้าว ทั้งน้ำยา
อ๋อโอ้
นี่ก็เป็นระบบน้ำเนาะระบบน้ำยศเพิ่น เจ้าเฮ็ดระบบน้ำนี่ก็จะเป็นกล้องควบคุม กล้อง นี่ก็ ก็จะเอิ่นไฟไฟป่ะนี่นะครับสัญญาณ Wi-Fi สาย Wi-Fi นี่จะเป็นระบบ น้ำ เปิดทำงานเทละสวนเทละสวนเทละฟังเทละฟังไป แต่ว่าอันนี้ระบบฝานนะครับนี่อ้าวถิ่มจ้อย มันก็ถิ่มเนาะสิบ่อยากกินบ่ตำบักหุ่ง
โอ้ ย มันหน่วยไงโหดมันจับยาก
มาได้ไหม นี่แหละครับ เชฟเมืองอุดร อุดรฝานครับ
ยับไตเลย
เฮ้ย
โทโทมันเอาแล้วอยู่รถเอา
เอาดิ
เอาเลยครับ
พาตินกระมงกันป่ะนะ
เมื่อนี่เมื่อสภาพคักเจ้าสิงดง
เอา
แก้ผาแก้พรแล้ว
ไปไป
เป็นยังไงน้องไหวบ่
สู้สู้สู้แก้มเงี้ยฝ่าเลย
ครับ
เอาโดนในรถเลย
สู่คือเก่า พักชั่วโมงหนึ่งครับมือนี่แบกไว้สามคัน หัวหน้าบ่ให้พักผมให้พัก ผมพักเองผมก็ได้ บ่ให้พักพักมืดมือก็ได้ตัวแม่นบ่พ่อบอกคิดฮอด
ว่าแล้ว
มาห้องกากากใส่เขาก็ขี่รถไถเมื่อตัวเนาะทางเมื่อบ้านกับหูจักอยู่ ทางเมื่อห้องก็ได้ เมื่อนี่สูตรหนองคายครับ สูตรแต่ว่าพ้นพิสัยบ่
ไม่ได้หรอก
ตามมาคงพ้นพิสัยครับเมื่อนี่ สูตรพ้นพิสัย บ่เผ็ดบ่แม่นพ้นพิสัยเพิ่นว่าตามมาคง นี่แหละครับ แซ่บ แซ่บคือเก่า ว่าแต่เครื่องมันครบ นี่ยังนี่ น้ำปลาร้านางฟ้ามันว่า แซ่บ กระเทียมดองครับ ผงนัวหรือสุรส นี่แหละครับขาดบ่ได้ของแซ่บนี่ ขาดบ่ได้เลย มักนาว
เอาเชฟท่าเล็ก โอ้เชฟตำเชฟตำ
เขาจะให้มาเพื่อไปเกลียดเสียลมนักจะ
มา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 เก็บแต่ว่า
อย่าบอกผัวเขาเด้อ
เอานั่น โอ้เด่น
เอาเกิดที่ขนมนี่เด้อ
โอ้โหอยู่นี่
ถอดเสื้อถอดผ้าแล้วพ้นลังพ้น
เอามาแต่งเนี่ยขูดให้บ่ล่ะ
เดี๋ยวแม่บ่
เนี่ยอยู่มีดซับเอามีดบ่นี่
ซับเอาครับ
มีดอันนู้นเลย
มีด
เมียลิ้นเลยบอกเมียลิ้นดิ
อลิม
เอ๊ะ
เนี่ยลิ้นตัวมีแล้วในกระเป๋าพยาคันน่ะ
กระเป๋าอันมันยังสั่นเด้
เอามา โอ้ยไอ้มีดเนี่ยหมกหุ้งก็กินขาดแล้วพี่น้องคุณน่ะ
ไหนครับมีดย่ำบักฮุง
คุณน่ะ
โอ้ คักแต่ครับ
ล้างมีดกัน
มีดนะ
ถือไปถือมาว่ากินซ้ำ
เดี๋ยวมันหน่อย
ฮะ
อืม รุดมือจ่อย
นึงวะ มันไหนวะ มือก็จะเท่าที่ไม่ได้โอ้โหเนาะ
เอา มามากินข้าวเฮา เดี๋ยวครับจัดสถานที่จัดเวทีแล้ว คอนวอยก็เริ่มจัดเวทีแล้วครับ
มาเลยเนี่ย
คอนวอยก็เริ่มจัดสถานที่จัดเวทีให้แล้ว
สร้างไม่ใช่บ่มี
จัดสถานที่กินข้าว
มันนี่พระเอกวงหยุดงานมื้อน่ะ งานพระเอกวงมามาแล้วเนี่ยสิ่งดงที่ตายน่ะ
ครับ เมื่อนี้นุ่มน้องบัวเพิ่นขาดงานเพิ่นเป็นหยังเพิ่นป่วยบ่
คนป่วย
โอ้
นุ่มน้องบัวหยุดงานเจ้าสิงห์ดงบ่มี ผู้ซอยเลี้ยงกล้วยก็เลยนอกค่ารถครับ
ยับตาย
เมื่อนี้เยียบตายเพิ่นว่า
โอ้พูดอ่ะ
คักอยู่เมื่อนี้
โอ้ เสียอยู่
ยังไม่หน่อยมัน
คักอยู่เพิ่นว่า
มันรู้เรื่องผมไป
เอาด้วย
โอ้
ดูด
มา
หลุด
จ้ามา
จับใส่ใบตองอีกแล้ว
ผมมีติเด็ดเด็ด
ตักตองดิ
จับใส่ใบตองใส่ใบตอง
เด็ดพี่ไอ้
มันมันหน่อยมันหน่อย
ตักตองน้ำเปล่าตัดมัน
ตำบักหุ่งครับตำบักหุ่ง
โอ้ยมันอันนี้พดเอาเอาใบ อ่อนๆ
โอ้ยหัวเขา
เอา นี่
ลุงยางกล้วย
เดี๋ยวเบิ่งห่อข้าวก่อนมื้อนี้
ยางกล้วยทั้งหมด
แต่ยังห่อมาเนาะ
ถุงยางมัน
โอ้ปลากระป๋องกระป๋องหนึ่งพี่น้อง
บ่ซ้ำนี่ดอกธรรมศาสตร์ดี
กระติบข้าวติบหนึ่ง ผัดกะเพราหมูครับ ข้าวหมูสับ
ห้องน้ำบ่ติดกันหรอบ่
เออตักตัก
ห้องน้ำบ่ได้บ่ ถึงจะเปลี่ยนเสียงเลย มันแห้งแน่เลย
นี่แหละ ผู้สับละก่อเฮา มืออาชีพครับ
อะไรไหม
อยู่บ้านเมียก็ตามขายไปสั่น มันว่า ผู้ใดสนใจก็
เมื่อเก็บมาใส่
ไปแถวทาหน้าโรงงานน้ำตาลเด้อครับ
อะไรไหม
อ่อนๆกระหยาบมันนะก็ของเหลืองเหลืองมันพันแก่แล้วมัน
มันว่า
บ้านเพชรบ้านเพชรพี่น้องเอ้ย
หยาบว่ะ ขาดน้ำ
เพิ่นสิไปตำขายครับไปเพิ่นสิไปตำบักฮุ่งขายครับ
หนาโรงงานหนาโรงงานครับหนาหีบเด้อเจอกัน
ไปที่กระเรียมาจากมนเนาะ
เมียเพิ่นอยู่หน้าเปิดหีบโรงงานน้ำตาลพี่ไม้เพิ่นก็สิไปตำบักฮุ่งขายกับเมียเพิ่นว่า
คุณละเจอกันร้านยี่สิบสาม
ครับ ขายแต่ตำบักฮุ่งเด้อครับบ่ขายแนวอื่น บ่ขายเหล้าขายเบียร์ดอกเพิ่นว่าขายผัวกินหมด
มาได้ไหม
เดี๋ยวผัวสิกินเอง
หายไปได้ครับพี่น้องมืดจีมืดก่อน
ขายบ่ได้ เดี๋ยวกำไรอยู่กับผัว
ช่วงนี้ขายอยู่ผัวบ่อยู่
มาได้ไหม
ขายขายอยู่เราผัวกลับขึ้นไปยังไงเศร้าขายเลย
น่าเลยครับ
ขายรุ่น
ถ้าถึงตามมันปล่อยให้โปรโมชั่นอยู่
โอกาสเดี๋ยวเที่ยวเที่ยวของเที่ยวเที่ยวของ
ปล่อยให้โปรโมชั่นพิเศษอยู่
เป็กเรื่อยดิ เพื่อเลย
ลูกค้ามาซื้อเราจะเป๊กแนวสันลูกค้าเป๊กนึงพ่อค้าเป๊กนึง
เมน โอ้ทำดู
นี่ท่านนี่ผมเนี่ยนะ